เอาออควีน
ว้าว
ออควีน ฮัลโหล
ครับครับ
โอ้ยนี่โอ้มามาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับพวกนมผงรุ่นน้องเลยนะคิดยังไงบ้างอะกับการที่เรามีผู้ชายแค่คนเดียวแต่พวกเขาแบบมีแบบเป็นคู่เลยอะ
อยู่คนเดียวได้ครับ
อยู่คนเดียวได้เหรอก็อย่างว่าเนาะเวลาของซื้อมาใช้ช่วงแรกๆมันก็ยังใหม่อยู่ใช่ป่ะพออยู่นานๆไปมันก็เก่าก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีอะไปทีนี้ หนู
ครับนะ
พี่พี่พี่ พี่พี่ออควีนตรงนู้นอ่ะเขาบอกว่าอุ้ยเรานั่งคนเดียวเหงาไหมลองไปนั่งเป็นเพื่อนเขาไหมเขาชวนอ่ะ ไปนั่งทำ
มาแป๊บเดียวค่ะนะเดี๋ยวก็จะไปแล้ว
อ๋อเราไปนั่งเป็นเพื่อนเขาได้นะ
ขอบคุณครับด้วยครับ
เขาเขาเขาอันนี้เขาเชิญชวนมานะฝากบอกนมผงด้วยไปนั่งทำงานกับพี่เขาได้เลยนะ
ครับนะ
จะได้ช่วยกันเวลามีโจรโอเค นั่นอ่ะ นั่นคือเหตุผลเว้ยคือเอาไปทำอ่ะอันนี้ผมพูดกับคนดูจากใจเลยนะ เอาไปทำผมไม่เคยว่า โอเคผมอาจจะรู้สึกไม่ดีเว้ยแต่ผมก็ไม่เคยไปว่าเว้ยแต่ทันทีที่มึงด่ากูอ่ะ นั่นคือกูไม่ happy กับพวกมึงแล้วเว้ยไม่ happy กับพวกมึงทั้งหมดอ่ะ มึงด่ากูออก stream แต่มึงเสือกเอาของกูไปทำอ่ะนะ มึงด่ากูโง่มึงด่ากูดูโง่ดูไร้สมอง เพียงเพราะ มึงไม่รู้ว่ากูโดนกระทำอะไรมากูถึงพิมพ์เล่นอยู่กับช่องน้องกู กูพิมพ์เล่นในช่องน้องกูอะ แต่มึงเสือกเอากูไปด่า โดยที่มึงไม่ได้รู้เรื่องเลย ผมบอกนะผมไม่เคยยุ่งกับใครครับตราบเท่าที่มึงยังไม่มายุ่งกับพวกน้องกูหรือมายุ่งกับกูโดยตรง แล้วผมก็บอกเลยนะครับผมว่าคุณถ้าเกิดว่าคุณมีความสนใจนะครับผมผมแนะนำให้มา ลองด้วยตัวเองดีกว่าครับ ผมให้คุณมาลองด้วยตัวเองดีกว่า ว่าผมกำหนดทิศทางผมทำนู่นทุกอย่างผมรู้ว่าผมทำอะไรอยู่ครับผมถึงทำทุกอย่างได้สำเร็จไง ผมอยากให้คุณมาลองของจริงลองเล่นของจริงเลยครับผม เฮ้ยแคนดี้น้องเลิฟ
ครับพี่
ขออนุญาตเปิดการ์ดดูดสมองนะคะ
ฮะ
ขออนุญาตเปิดการ์ดดูดสมองนะ
ผมพิมพ์ถูกปะคน
ไปทำงานกันดีกว่าปะแคนดี้ปะ
ที่ที่
หงุดหงิดชิบหายแคนดี้มึงเห็นในอัปเดตที่พี่ส่งให้ยัง
เห็นแล้วพี่
มึงว่าแม่งจี้ปะ
แม่ง โคตรแบบ <laughs> เหือแบบหมดคำจะพูดอะ
แต่แม่งเสือกมาด่ากูโง่ด้วยนะ
ช่างกล้าเนอะ ดาบลงทัน
<laughs> โคตรจี้เลยว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยไปดูนมผงสถานการณ์นมผงดีกว่า แล้วโอเคขึ้นแล้วใช่ไหมทั้งคู่อ่ะฮะ
เออหนู
อย่าทะเลาะกันนะคนเป็นพี่มันปวดหัวรู้ไหม ฮะมึงอยากให้กูบ้าตายปะล่ะ ฮะ
ไม่ครับหนูหนูหนูก็แยกมาก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเองดีกว่าครับ
สักวันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวก็จะได้ปกติกันอย่าไปบ้าจี้ตามเข้าใจปะอีกฝั่งหนึ่งร้อนเราต้องใจเย็น
ก็ ครับผม อ่าฮะหนูหนูพร้อมเป็นน้ำพี่หนูพร้อมเป็นน้ำไม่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 ต้องห่วงเลย
พอเป็นน้ำที่แฉะแล้วเหรอหรือว่าอะไร
ไม่ไม่
ช่วงเวลาแบบนี้มันมีคนทำอะไรกันบ้างอะ
เอ้ยน้ำมันก็ต้องเจ็บ ทองค่ะเหล็ก ทองเหล็ก หิน
ไปดูทองนี่ ตำรวจตำรวจมา
เนอะ
ตำรวจมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะ
มึงเชื่อไหม มึงเชื่อไหมแคนดี้ว่ากูอึ้งเหมือนกันนะ
เชื่อพี่หนูก็อึ้ง
หลังหลังจากที่เราอยู่นิ่งๆของเรามาหลายเดือนแล้วนะ
ใช่
แล้วปากด่าเราด้วยนะ
ใช่
What the fuck อะ
สุดยอดเลย ว่ะ
What the fuck man
คนเรา
แม่งกลืนเหี้ยทุกอย่างไปหมดเลยอะ โอเคครับ คนดูถ้าไม่สะดวกใจจะดูวันนี้ไม่ต้องดูนะครับวันนี้ผมเต็มไปด้วยความแค้นอะผมพูดตรง
แต่คนเขาอยากจะ
ถ้าไม่สะดวกใจจะดูอะผมแนะนำให้ปิดทิ้งไปก่อนครับแล้วค่อยมาดูใหม่พรุ่งนี้นะเพราะว่าวันนี้ผมอารมณ์ไม่ดีจริงๆผมเต็มไปด้วยความแค้นอะ มันแน่นอกอะต้องยกออกอะ แล้วไม่ต้องมาถามผมนะว่าทำไมไม่พูดไม่คุยตรงๆอะผมไม่อยากเสียเวลาคุยกับควายครับ ติ่งจะอวยอวยไปเหอะหัวควยจริงๆเฮียทำเงี้ย
เอ่อเรื่อง pre-order power shot ประกาศได้ปกตินะครับ ส่วนเพนกับกล่องดำก็ยังไม่ขายเหมือนเดิม
อันนี้อ่าที่แซนดี้ลงไว้ผมแจ้งให้เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยมันนานแล้วครับ แต่ช่องนี้เขาต้องกดไอ้นี่ด้วยนะจะกดดูย้อนหลังเขาต้องกด support อะไรนะ subscribe ด้วยนะครับ subscribe ด้วยนะครับ เมื่อดูย้อนหลังไม่ได้หนอ ทำนาบนหลังคนอ่ะไม่เจริญหรอกเว้ยเฮีย
นั่นนั่นใช่นมผงไหมนะ
เฮียแล้วตำรวจแม่งมาเฝ้าเลยอ่ะทำงานดีจัดจากกันในทีวี
สุดยอดหลายขั้นจ้ะ
ได้เลยครับ สวัสดีครับ
เองพูดว่าอะไรครับสวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
ครับนะ
เหนื่อยไหมครับเนี่ย
อ๋อมันมันไม่เหนื่อยครับนะชีวิตประจำวันนะครับ
อ๋อ อันนี้ระวังระวังไข่เป็น ไข่ไข่เหี่ยวนะครับ
เฮ้ยนะ มันไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
<laughs> โหหนุ่มตั้งใจทำงานมากเลยนะ ความรักในวิ่งงานจริงครับกัน
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ หนูได้ยินเสียงเหมือนพี่ไหมพี่ยิ้ม
โอ้โทษทีครับว่ายน้ำอยู่โทษทีครับ อันนี้ทำทำทองไปทำอะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับทำทองไปส่งสภาเหรอ
ทำทอง ทำทองส่งแก๊งครับ
เมื่อวานตกใจหรือเปล่าเมื่อวานตกใจหรือเปล่าแบบมีรุ่นพี่มาทักทายอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ย แค่เขา
ฮะเราเราตกใจหรือเปล่า
รุ่นพี่ที่ที่ใส่หน้ากากหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่รุ่นพี่ที่นี่ไงรุ่นพี่อุ้ยเขาไม่ได้ใส่หน้ากาก
อ๋อ
รุ่นพี่แบบ
ไม่ไม่หนูหมายถึงหนูหมายถึงว่า
ใจเย็นๆใจเย็นๆหนูใจเย็น
ไม่หนูนึกว่าสภาเมื่อเมื่อเช้า
อ๋อหมายถึงรุ่นพี่ที่แบบเป็นหญิงล้วนเหมือนกันน่ะ
หนู รุ่นพี่ อ๋อหนูหนูน่าจะไม่อยู่อะค่ะตอนนั้น
อ๋อไม่อยู่โอเคครับ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะเขาอาจจะมาทักทายเฉยเขาอาจจะไม่ได้เซ็ตหย่ออะไรนะแคนดี้
ค่ะ ครับนะ
เขาอาจจะไม่ได้เซ็ตหย่อแล้วห่อเรากลับบ้านก็ได้ไม่ต้องห่วงนะ
ไม่ทำหรอกอืม
อันนี้เป็นแฟนใครนะอยู่หัวเขียวๆเนี่ย เอ็น ที อาร์ ใช่ไหม
ฮะ อะไรครับ
หรือเป็นแฟนใครนะหัว เอ็น ที อาร์ ใช่ไหม
ไม่ได้เป็นแฟนครับคุยอยู่ครับ เอ็น ที อาร์ คือใครอ่ะ
เอาแล้วคุยกับใครอ่ะเราคุยกับใคร
คุยกับคนชื่อบีนอยู่ครับ
บินไหนครับ
ซิกที่ซิกครับ
อ๋อเนี่ยเขาเรียกว่าหลอกถามแล้วก็หลงเชื่อคนนี้อยู่ยากนะบอกไว้ก่อนนะ
พี่พี่ทำไมบอกหมด
<laughs> เอ้าแล้วทำไมคนนี้ไม่มีเอ้าหนูทำไมไม่ไปทำงานตรงนู้นน่ะ หนู ไม่ไปทำงานกับเพื่อนน่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงโอ้ตายเป็นต้อหรือเปล่านะ หรือว่าหนูไม่มีเพื่อนคบ
ไม่ใช่หนู ไม่เห็นไง
อ๋อโอเคครับ อุ๊ยอ้าวกูลื่นอย่างนี้กูลื่นอ้าวไอ้หลง
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้หลงติดหญิงนะเดี๋ยวนี้
พี่ชาย
กอล์ฟโปรโมชั่น เฮ้ยไม่มีใครปล้นไอ้หนุ่มหนุ่มตำรวจอยู่ คู่รักนักขุดทองสวัสดีครับชื่ออะไรกันครับเนี่ย
น้าสวัสดีครับ อะไรครับ
สวัสดีครับ
ชื่อชื่ออะไรกันครับเนี่ย
โมจิครับ
โมจิกับอ่าอีกคนหนึ่งชื่ออะไรครับจิ้มจุ่มเหรอ
ชื่อชื่อหมาครับ
อ่ะ ไม่ใช่ครับชื่ออัลบัตครับอัลบัต
เอาไปโอ้ยอยู่แก๊งอะไรครับเนี่ย
เอาบัส
คาเมลอนครับ
เย็ด
อะไรครับ
หนูหนูโชคดีแล้วนะมีแฟนอยู่คาเมลอนน่ะ
ฮะ
หมาครับหมาหมา
ไอจิปะเนี่ย
ครับ
โมจิปะเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อน้องหนูเองนะ
น้องมึงน้องมึงมีผัวอยู่คาเมลอนโคตรเท่เลยอ่ะ
นี่ยังคบอยู่กับอะยังคบอยู่กับพี่อบัสอีกเหรอสุดยอด
โอ้โหอ้าวไอสัตว์ปากดีนะมึงเนี่ย
สุดยอด
อันนี้หนูขุดเครื่องเหรอฮัลโหลเอาดาวเลยดวงครับแล้วพีเตอร์ชูริ หนู
ครับ
ขุดเครื่องเหรอชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อลมหนาวครับ
ลมหนาว
ใช่ครับ
แล้วทำไมไม่ปิดหน้าต่างล่ะ
หนูเปิดไว้เหรอ
เอ้าก็หนูบอกลมหนาว หนูตลกอะไรเนี่ยหน้าพี่เหมือนหม่ำเหรอหนูหัวเราะจังเลยเนี่ย
เปล่าครับ
เฮดดี้กัดหูมัน เฮ้ยคนที่นี่แปลกๆ ฮัลโหลฮัลโหลหนู
ฮะ
ตำรวจเขาอยู่ตรงนู้นนะถ้าหนูมีอะไรวิ่งไปเรียกนะ
หนูโดนโดนปล้นแล้วอ่ะ
หนูโดนปล้นไปแล้วเหรอ
นะหนูกดตังค์หน่อย
มึงใครเนี่ย
หนูโดน เจียวบอง
ใครนะ
เรียกหนูว่าสลีมไง
อ๋อเจียวบองที่เป็นเคยเป็นหมอนะ
ไม่ใช่อันนั้นมันเจียวฮ้อน
เอ้า แล้วเจียวบองคืออะไรอ๋อปลาร้า
ใช่ปลาร้า
โอ้ไปดีกว่ากู ไปดีกว่า เฮ้ยมีมีนี่อีกคนนึงดูดิแก๊งเขาเริ่มยึดครองแล้วยึดครองประเทศ สวัสดีครับนมผง
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชีวัตค่ะชีวัต
อันนี้อันนี้คือแฟนเราเหรอ
ฮะไม่ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่านมผงเริ่มยึดครองประเทศด้วยการที่ รับแต่คนหน้าตาดีๆเข้ามาแล้วก็แบบ ไอ้นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วค่ะไม่ใช่แล้ว
อันนี้แฟนอยู่แก๊งอะไรครับเนี่ย
ฮะ
แฟนแฟนอยู่แก๊งอะไรครับคุณผู้ชาย
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แฟนค่ะ
อันอันนี้อยู่แก๊งอะไรครับพ่อหนุ่ม
เออ เคยอยู่วิลลิสครับ
ไปอยู่วีลิสเหรอ
ใช่ครับ
อืมแต่ตอนนี้อยู่กับเธอใช่ไหม ชอบเว้ย แก๊งเจมไก่ตึง เฮ้ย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 ตรงนี้น่าสนใจแค่นี้ตรงนี้น่าสนใจ สวัสดีครับออควีน
ว้าว
ออควีน ฮัลโหล
ครับครับ
โอ้ยนี่โอ้มันมาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับพวกนมผงรุ่นน้องเลยนะคิดยังไงบ้างอะกับการที่เรามีผู้ชายแค่คนเดียวแต่พวกเขาแบบมีแบบเป็นคู่เลยอะ
อยู่คนเดียวได้ครับ
อยู่คนเดียวได้เหรอ
ได้ครับได้
โอ้ยก็อย่างว่าเนาะ
ได้ครับ
ก็อย่างว่าเนาะเวลาของซื้อมาใช้ช่วงแรกๆมันก็ยังใหม่อยู่ใช่ป่ะพออยู่นานๆไปมันก็เก่าก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีอะมาทีนี้
ฟังด้วย
อุ้ย
หนู
ครับนะ
พี่พี่พี่ พี่พี่ออควีนตรงนู้นอ่ะเขาบอกว่าอุ้ยเรานั่งคนเดียวเหงาไหมลองไปนั่งเป็นเพื่อนเขาไหมเขาชวนอ่ะ ไปนั่ง
มาแป๊บเดียวค่ะนะเดี๋ยวก็จะไปแล้ว
อ๋อเราไปนั่งเป็นเพื่อนเขาได้นะ สวัสดีพีทครับ
ครับนะ
อ่า เขาเขาเขาอันนี้เขาเชิญชวนมานะฝากบอกนมผงด้วยไปนั่งทำงานกับพี่เขาได้เลยนะ
ครับนะ
จะได้ช่วยกันเวลามีโจรโอเค เพื่อกูซิกตีซิก
ครับนะ
เพื่อกูซิกตีซิกกูอยู่กับหญิงอันนี้
โอ้โห
อันนี้แฟนเหรอครับเนี่ย
ยังครับยังไม่ใช่
อันนี้กินครัวซองเหรอครับครัวซองแบบผ่าครึ่งนะใช่ไหม
โอ้โห นาก็แซวผมเกิน
ไม่อัน
น้า
คนคนไหนเป็นแฟนเราคนไหนเป็นแฟนเรา หัวสีเดียวกันก็น่าจะรู้อะเนาะ
ถูกค่ะนะมองจากดาวอังคารก็รู้ใช่ไหมคะว่าแบบเขาต้องแบบคุยคุยกันอยู่เนาะ
เงียบไปเดี๋ยวนี้นะนางสลิม
ครับ
อันนี้ชื่ออะไรสลิมชื่ออะไร
หนูหนูชื่อเมย่าครับ
เมย่าและอีกคนน่ะ
ชื่อที่รักค่ะ
อ๋อ
โอ้โห เพื่อกูซีตีซี อยู่ในเพลงบัวนะบี เชี่ยโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะดูดิผมสีเดียวกันด้วยสุดท้ายพอเลิกกันโอ้โหมองหน้ากันไม่ติดเปลี่ยนสีผมกลับไม่ทัน
ไม่ค่ะไม่เลิกค่ะไม่เลิกนะคะ
จากใจคนเลี้ยงงูสิง
ไม่เลิกค่ะไม่เลิกค่ะ
ผมจะคอยดูครับ คนที่นี่มันจี้ดีว่ะ มันมีที่ไหนอีกที่เขาทำงานอ่ะ
เหล็กครับ แต่เหล็กเขาน่าจะวิ่งไปวิ่งมานะ
หรอ
ไม่ได้นั่งจุ่มคุยกับเรา
แล้วเอางี้กูเสียสละให้มึงขับก่อนกูจะไปเยี่ยว
ฮะ โอเค อุ๊ย
ดาบอะไรนะแคนดี้ดาบอะไรนะ
ดาบลงทัน นาฬิกาคู่ดาว
<laughs>
น้ำความแล้วรถมันมีแค่นี้จริงๆหรอ
ไม่ไม่ไม่มันอยู่ซ้าย
อ๋อ
โง่ปะเดี๋ยวอีเดรัจฉาน
อ๋อ อ๋อโอเคขึ้นแล้วขึ้นแล้ว